สวัสดีครับผมวันนี้เจอกับผมนะครับพจน์อีกแล้วนะฮะช่องทางทางคาจุก Channel นะครับแล้วก็ MG บางปูนะฮะวันนี้นะครับผมมีอะไรมานำเสนอนะครับนี่ น้องใหม่ด้านหลังของเรานะครับ Proud to present มากเลยนะครับรถระดับหรูหรานะครับน้อง MG HS ของเรานะครับซึ่งวันนี้มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวผมจะพานำชมรอบรถแล้วก็ภายในแล้วก็เทคโนโลยีล้ำๆจาก เอช เอส นะครับสำหรับ ท่านผู้ชมนะครับคนไหนก็ตามที่กำลังมองหารถยนต์นั่งอเนกประสงค์สไตล์หรูหรานะครับ ห้าที่นั่งนะครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนเนื่องจากว่าไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ดีไซน์หรือว่าความทันสมัยด้านเทคโนโลยีและก็ความแรงของเครื่องยนต์นะครับรับรองจัดเต็มแน่นอนนะฮะซึ่งดีไซน์ภายนอกนะครับกระจังหน้าเนี่ยเป็นแบบ bridge design เน้นความหรูหราสปอร์ตนะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย เทอร์โบ ขุมพลังที่หนึ่งร้อยหกสิบสองแรงม้านะครับรับรองคุณลูกค้าที่กำลังสนใจอยู่กังวลว่าเครื่องจะแรงไหมนะครับไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะครับ คันนี้รับรองแรงจัดเต็มแน่นอนนะครับ ดีไซน์ภายนอกนะครับในส่วนด้านข้างมาพร้อมกับล้ออลลอยขนาดสิบแปดนิ้วนะครับแล้วก็จะมีกล้องมองภาพรอบคันนะครับ ส่วนด้านท้ายครับดีไซน์หรูหรานะครับไฟท้ายมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะครับพร้อม light guiding นะครับเป็นท่อนำแสงดูมิติสวยงามนะครับในยามค่ำคืน ฝาท้ายครับเป็นระบบไฟฟ้านะครับใช้งานง่ายสะดวกสบายแค่ปลายนิ้วสัมผัส ส่วนห้องโดยสารตอนหลังนะครับนี่กว้างขวางครับผมวางห้องเก็บสัมภาระไม่ว่าจะเป็นถุงครอบนะครับหรือว่ากระเป๋าเสื้อผ้านะครับกรณีเดินทางไปท่องเที่ยวตามพื้นที่ต่างๆนะครับนอกจากนี้แล้วครับผมนี่ มือจับโครเมียมนะครับหรูหรานะครับ อ่าพื้นที่ด้านหลังครับผมสามารถเก็บของวางของได้หลากหลายนะครับนอกจากนี้แล้ว เรามีล้ออะไหล่ไว้ในยามฉุกเฉินด้วยนะครับอ่าใช้งานง่ายครับผม เบาะเขาสามารถปรับอเนกประสงค์ครับหกสิบ สี่สิบได้นะฮะ นี่ครับผม อันนี้จะติดเบาะฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านะครับสามารถปรับได้นะครับปกติแล้วเนี่ยแล้วก็มี ที่วางพนักแขนตอนกลางนะครับ มี safety belt ทุกที่นั่งครับเน้นความปลอดภัยนะครับ ข้างหลังสามข้างหน้าสองนะฮะ ส่วน น้ำมันนะครับรุ่นนี้รองรับ อี ศูนย์ ถึง อี แปดห้า ด้วยกันนะครับก็คือ แวะปั๊มไหนก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเบนซินธรรมดาแก๊สโซฮอล์เข้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า รองรับหมดนะครับประหยัดน้ำมันทีนี้ห้องโดยสารครับโอ้โห หรูหรานะครับภายในนะครับ สี two-tone นะครับดำแดง หรูหราสปอร์ตมีดีอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปชมข้างในกันนะครับโอเคเลยสำหรับเรามานั่งห้องโดยสารกันนะครับโอ้โห พูดถึงก็ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายนะครับ เข้ามาห้องโดยสารแล้วเนี่ยรู้สึกว่ากว้างขวางนะครับ ไม่อึดอัด แล้วก็หรูหรานะครับพวงมาลัยนี่โอบกระชับมือมากโอ้ฟังก์ชันนะครับ multifunction การใช้งานนี่เต็มไปหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะครับ ปุ่มรับสายโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ระบบสั่งการ iSmart นะครับ แล้วก็โหมดการขับขี่ Super Sport นะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยบอกตรงๆนะครับเน้นการขับขี่ตอบอรรถรสหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันการขับขี่ปกติ normal mode custom mode eco mode แล้วก็ super sport ในกรณีเราวิ่งทางไกลนะครับ หรือว่าเร่งแซง ตรงนี้ตอบโจทย์การใช้งานได้หลากหลายมากจริงๆนะฮะโอเค เราปิดประตูกันครับ โอเคนะครับ ผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ อ่ะผม push start นะครับ โอเค เครื่องยนต์ทำงานละ อ่านะครับ พูดถึงเครื่องยนต์เงียบอยู่นะครับ ทีนี้ดีไซน์ภายในนะครับ ผมอยากให้ดูนี่ ช่องแอร์ครับผม ดีไซน์คล้ายใบพัดเครื่องบินเลยนะครับ เน้นความก็เรียกเน้นดีไซน์ดูหรูหราสปอร์ตนะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยดูประณีตนะครับ จะเป็น น่าจะเป็นประกอบด้วยเบาะเอ่อ พี ยู นะครับ แต่ว่าเน้นดีไซน์ความประณีต แล้วก็ในส่วนของหน้าจอสัมผัสเนี่ยขนาด สิบ นิ้วนะครับผม ส่วนเกียร์นะครับรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด speed ด้วยกันนะครับ ซึ่งสามารถขับขี่ได้ทั้งเกียร์อัตโนมัติ แล้วก็กึ่ง manual นะครับ ให้อารมณ์สปอร์ตนะครับผม นอกจากนี้เราก็เน้นความปลอดภัยครับ ไม่ว่าจะเป็นเบรกไฟฟ้านะครับ อ่า parking brake ไฟฟ้านะครับ แล้วก็จะเป็นระบบป้องกันไถลกรณีลงทางลาดชันนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของระบบ Stop Start System นะให้ความประหยัดน้ำมันเวลาเราจอดติดไฟแดงนานๆนะครับ นี่แล้วก็ฟังก์ชันตัวนี้ครับ แนะนำน่าใช้อีกตัวหนึ่งนะครับ เน้นความปลอดภัยนะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาครับผมกล้องมองภาพรอบคันนั่นเองนะครับ ซึ่งมีอยู่ในรุ่นท็อปรุ่นพิเศษนะครับสำหรับรุ่น เอช เอส X นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันที่น่าใช้อีกตัวหนึ่งจุดขายก็คือเป็นระบบ iSmart นะครับ ระบบคำสั่งเสียงอัจฉริยะนั่นเองนะครับครับผมวันนี้เดี๋ยวเราลองมาทดสอบนะครับ ในส่วนของระบบ iSmart คำสั่งเสียงอัจฉริยะนะครับ ว่าน้อง iSmart เนี่ยทำงานได้ดั่งใจหรือเปล่านะฮะ Hello เอ็ม จี
ฉันอยู่นี่
เปิดหลังคาทีนี้ถ้าเราจอดอยู่ริมทะเลริมภูเขานะครับ ก็อารมณ์แบบว่าชมวิวชมจำชมบรรยากาศได้เลยนะฮะฮัลโหล เอ็ม จี ปิดหลังคาเราก็จะปิดให้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราลองสั่งเกี่ยวกับกระจกบ้างนะครับฮัลโหล เอ็ม จี
ฉันอยู่นี่
เปิดกระจกฝั่งคนขับ
โอเค หน้าต่างคนขับเปิด
ทีนี้คุณผู้ชมน่าจะต้องการอยากรู้เงื่อนไขพิเศษของรถคันนี้กันแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตไปพูดข้างนอกดีกว่า ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้นะครับ หลังจากเรานำชมในส่วนของ MG HS กันแล้วนะครับ เทียบกันได้ว่าเป็น เอส ยู วี ที่น่าจับตามองรุ่นหนึ่งทีเดียวนะครับ มาพร้อมกับความเครื่องอำนวยความสะดวกสบาย ระบบความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ความหรูหรานั่นเองนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยไม่แพงเลยจับต้องได้เพียงแค่หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับสีแดง สีขาว สีดำ แล้วก็บรอนซ์เงินนะครับ มีด้วยกันสี่สี ซึ่งแคมเปญเนี่ยเรียกว่าคุณลูกค้าห้ามพลาดเลยนะครับ ตอนนี้เรามีแคมเปญในส่วนของออกรถเพียงแค่ศูนย์บาทนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยขับฟรี เก้าสิบ วัน แล้วก็หรือเลือกรับในส่วนของดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง เจ็ดสิบสอง เดือนด้วยกันนะครับ ทุกอาชีพนะครับ ถ้าสนใจเนี่ยทักทายเราเข้ามาเรายินดีพร้อมให้ข้อมูลและยินดีบริการนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมในส่วนของ คาชุก Channel แล้วก็ MG บางปูขอลาไปก่อนนะครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าตามว่าผมจะนำรถรุ่นไหนมานำเสนอต่อไปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ